สวัสดีทุกคนนะครับ และนี่คือเกมใหม่ Resident Evil Survival Unit นะครับ ตื่นเต้นอ่ะ มันเพิ่งให้โหลดวันนี้ทุกคน อันนี้อะไรอะปรับ brightness ปรับแสงใช่ไหม คือเป็นเกมใหม่คือไม่เคยเล่นนะทุกคน ดังนั้นเนี่ย เดี๋ยวเรามา เล่นไปพร้อมๆกันนะครับ ภาษาอังกฤษล้วนเลยมั้งเนี่ย แปลไม่ได้ด้วย แปลได้นิดหน่อย เอา normal ไปก่อนแล้วกันนะ เรานอนอยู่บนเตียงคนขับมีเบอร์ด้วยเฮ้ย อืม หัวฉัน ที่นี่ที่ไหนเนี่ย น่าจะโรงพยาบาลหรือเปล่า มีเครื่องวัดชีพจรหัวใจ นี่มันนานแค่ไหนกันแล้วนะ อะไร hospital โรงพยาบาลอะไรสักอย่างเนี่ย ฉันนอนไป ยี่สิบ ชั่วโมง ที่แรคคูนซิตี้ อ่า เหมือนหัวฉันพบปัญหาอะไรบางอย่างอะไรประมาณนั้นนะโดน killing มี ร่างกายโอเค แต่ปวดหัวนิดหน่อย แดกอ๋อ อ๋อ กดเคลื่อนที่ครับ เอ๊ะ เอ้า ทำไมกดไม่ได้อะอ๋อ ถ้ามีสัญลักษณ์แบบนี้ให้กดแบบนี้ใช่ไหม หรือผมต้องไป แล้วทำไมเปิดประตูไม่ได้ ฮัลโหล ฮัลโหล อ๋อ หรือต้องเดินก่อน อ่าไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อ๋อ ถ้าจะออกไปจากข้างนอก <laughs> ต้องสวมสวมรองเท้าก่อน โอเค ก็คือต้องหาของก่อนใช่ไหม อืม ตรงนี้เหรอ ใส่เสื้อผ้าใส่รองเท้าครับ อ๋อ มีชุด เฮ้ย ทำไมมีเกรดอะไรด้วยอะ normal ครับ เกรดเลือดเหรอ Umbrella อันนี้เดี๋ยวไปแปลข้างนอกแล้วกันนะ บี หนึ่งสามห้าเก้าห้า โหศัพท์มันเยอะจังเลยอะ <laughs> ขออภัยที่แปลไม่เก่งอังกฤษครับ The Locker เอ็ม พี มันล็อกอยู่ ผมว่าในห้องมันต้องมีของครับ นี่ไง นี่ไง นี่นี่ ตรงนี้มีของ Raccoon Times ข่าวนะ เออมันเหมือนมันมีปัญหาอะไรสักอย่างแล้วเนี่ย เปิดได้ยัง อ่าได้แล้วใช่ไหมเนี่ย ฉันต้องหาคุยกับใครบางคนใช่ไหม ต้องหาใครสักคนมาคุยแล้วล่ะ ประมาณนั้น เกิดอะไรขึ้นกับที่นี่อ่ะ ฉันหวังว่าพ่อกับแม่ฉันจะโอเคนะ เฮ้ย มีใครอยู่ที่นี่ไหม ฉันไม่สามารถอยู่ห้องนี้ได้อะอ๋อเจอ flashlight แล้วครับ เจออ่าไฟฉาย โอ้ย นึกถึงสมัยเล่น Resident Evil ภาคแรกๆนะ ภาคไม่ใช่แรกสิ ภาค ภาคไหนนะ Play วันหรือ Play ทูอะสมัยก่อนเล่นเกม Play ทูกับเพื่อน เกมอะไรสักอย่างที่มันต้องใช้ไฟฉายแบบเนี้ย หลอนมาก แต่อันนี้มันเป็นเกม zombie นะ ไฟ หาทางออกครับ ผมว่าทางออกน่าจะอยู่ตรงนั้นน่ะ น่ะ เห็นปะแต่ผมยังไม่ไปนะ เดี๋ยวผมขอสำรวจก่อนครับ มัน มันต้องเอ้ย เมื่อกี้เหมือนผมเห็นคนเดินตรง เฮ้ย นั่นไงนั่งแทะอยู่เลย เจอกุญแจแล้วครับ แล้วกุญแจดันไปตกใกล้กับ เฮ้ย can you tell me what happened บอกฉันหน่อยได้ไหมมันเกิดอะไรขึ้นอะ อื้อหือฉากในเกม ฉากคลาสสิกมาก เว้ยเดี๋ยวก่อน นั่นนายกินอึเอาแล้วครับ มันมาแล้ว รีบก่อนเลย Unlock the door ครับ เปิดประตูซะ Use the key Find the emergency ex exit นะครับ หาทางออก จากที่นี่อ่ะเอาง่ายๆอุ๊ยอุ๊ยโห ไอโฟนสั่นด้วยทุกคน เออออกแบบมาดีเว้ย ตื่นเต้น อะไรอ่ะ ให้เชื่อมต่อ ต้องหาตัวมาต่อเหรอ มันหายไปตัวหนึ่งครับ ต่ออะไรเนี่ย Find the emergency exit เอาหนังสือพิมพ์จะมาอ่านอะไรตอนนี้ล่ะ Find the power console part ครับ ชิ้นส่วนพลังงานบางอย่าง เอ้าอื้อหือมี puzzle ด้วย แล้วรหัสอะไรอ่ะ เดี๋ยวหาก่อนหาก่อน เอานี่ไงเจอแล้วครับ ชิ้นส่วน Active the emergency power แล้วก็หา keypad console password อันนี้อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ไม่มีแล้วนะ นั่นเดี๋ยวต่ออันนี้ก่อนครับ โหมันมีความเป็น puzzle ด้วยทุกคน อ่าตึบเอา อ๋อ มันต้องต่อให้สาย ไฟมันต่อกันเหรอ โอ้แบบนี้ถนัดกับ puzzle อย่างนี้ เดี๋ยวต้องงอตรงนี้หน่อย ขยับนี้นิดอ่า เรียบร้อยครับ โอเค emergency power has ทำงานแล้วนะ ไปต่อไปต่อ เปิดไม่ได้ต้องใส่รหัสก่อนมั้ง รหัสอะไรอ่ะ หนึ่งเก้าแปดเก้า ไม่ใช่เหรอ หรือมันอยู่ในไอ้นี่ครับ แปดห้าสองศูนย์ อ๋อเดี๋ยว แล้วมุมซ้ายมีบอกตั้งนานแล้วแปดห้าสองศูนย์แต่ไม่ดู ใส่แปดห้าสองศูนย์ไป โอเค The door is open. Alright, I can finally head outside. ฉันสามารถออกไปข้างนอกได้แล้วใช่ไหม แต่ว่าอ้าวอ่านไม่ทัน อุ้ย อุ้ยบรรยากาศข้างนอกครับ อือหือซีนมันใช่เลยทุกคนและทุกคน และคูนซิตี้นะครับ เป็นเกมแนวไหนเนี่ย เหมือนจะเป็นเหมือนจะเป็นแบบปริศนาด้วยนะ อือหือข้างนอกครับ ตำรวจนี่คล้ายเกม Last Day on Earth ไอ้ที่เป็นแบบสำรวจอะทุกคนต้องมานั่งวางจุดอะไรแบบเนี้ย แน่ๆเลยอะ โอ้ปืนกล ผมว่าแต่ละคนต้องมี skill อะไรบางอย่างแน่ๆครับ ขอบคุณที่ ช่วยเหลือฉันนะ What's the hell going เราจะไปไหนกันดีประมาณนั้น อ่า Boss Cat Direction People พี่ชายฉันเป็น ตำรวจอยู่ที่นั่นใช่ไหม There's someone what to find too. อืมอะไรเกี่ยวกับครอบครัวสักอย่างนึง แต่ไม่ทัน อืมหืออยากเล่นเกม Resident Evil ภาคอื่นจังเลย แต่ต้องไปต้องมีงบก่อนนะ Can I feel the police station is true? I got too bad feeling about site. มีทางเข้าไหมประมาณนั้น Let's take a look. ตามฉันมา แค่ come here. เปิดประตูตรงนี้ซะ โอเคครับ อือหือ ก็เป็นเกมแนวแบบ แต่มันชาเออมาสร้างเหตุการณ์มาให้เราแล้วนะ เกมมันดำเนินไปเองแบบตรงๆอะนะฮะ ไม่ใช่เป็นไม่ใช่แบบ Open World เลยสักเท่าไหร่ อืม อันนี้คือ สถานีตำรวจเหรอ Last night September ยี่สิบเก้า กันยายนนะครับ มีใครอยู่ในนี้ไหม Please respond. Look like there was Check my lobby อ่ะ เช็คในล็อบบี้ก่อนแล้วนะ เช็คคอมพิวเตอร์เถอะ นี่เหรอ เหมือนกำลังหนีอะไรบางอย่างอะน่ะ Oh no, someone here. Stay here.
อืม อาร์ พี เอา ฉันไม่ ไม่น่าเลยฉันไม่ ไม่น่าเชื่อเลยว่าสถานีตำรวจจะเป็นแบบนี้ Look for the trash of survival อันนี้มันล็อกประตูล็อกครับ จะมี jump scare ไหมเนี่ยไม่ค่อยชอบเกมแบบ jump scare เท่าไหร่ ประตูเหรอเปิดได้เหรอจ้าเอ เฮ้ยมี zombie เฮ้ยกดอะไรอ่ะ อ๋อกดนี้รัวๆครับปืนยิงโอ้โหแล้วปืนมีจำนวนจำกัดด้วย ยิงโดนไหมน่ะ ไม่โดน มันมันเล็งที่หัวนัดเดียวไม่ได้เหรอมันเปลืองกระสุนไงเนี่ยอือหือ แล้วมันขยับ <laughs> ขยับไฟฉายให้สูงกว่านี้ไม่ได้ ทำไมมันส่องต่ำต่ำ ของบางอย่างบางทีมันก็ไม่ได้อยู่ข้างล่างนะมัน เฮ้ยคือตอนเนี้ย คือเกมแนวเนี้ยมันต้องสำรวจทุกจุดไงไอ้ตรงนี้ต้องเอา เช็ค เช็ครอบๆเช็คห้องให้หมดก่อนนะ Look for the trash of survival มี jump scare ไหมเมื่อกี้มี zombie ตัวหนึ่งนะครับมีศพคนตรงนี้ ได้กระสุนปืนมาสามสิบนัด สำรวจก่อนทุกคนผมว่ามันต้องมีอะไร เนี่ยเห็นป่ะมันจะมีสัญลักษณ์บอกครับ อันนี้โต๊ะอะไรอะ บอร์ดแคส ไม่ได้บอกอะไรเท่าไหร่เนาะ อันนี้อะไรกุญแจ มีรหัสอีกแล้ว บี เอ็น เค หรือเปล่า ไม่ใช่ บี เอ็น เค นึกว่ามี บี เอ็น เค แล้วมีรหัสอะไรกัน เอ เค บี อะไรแบบนี้ครับ ให้คุกกี้ทำนายกันไม่ใช่ละ M หึ หรือว่ามี M Triple M หรือเปล่า M สามตัวลองดู M R บี เอ็ม เค ไม่ใช่ หรือเป็น M สามตัวอ่า อันแรกเหรอ A B อ้าว อ้าวไม่มี M เหรอมันมีถึง D ไม่ใช่เลยสักตัวครับ อะไรเนี่ย ต้องตามหาอีกแล้วรหัส อืม ตรงนี้มีอะไรอะตรงนี้มันแค่สัญลักษณ์ผมว่า หรือมันจะมีจุดอื่นอันนี้ไม่มีอะไรบอก ตรงนี้มีไหมไม่มี แล้วเป็นคนซุ่มซ่ามแบบผมนี่ last letter turn off switch อ๋อ <laughs> บังเอิญเราไปเปิดไฟก่อนครับ จริงๆเราต้องต้องมาดูตรงนี้ก่อนไง ก่อนเออ แล้วค่อยไปเปิดไฟบนกำแพงจะได้รู้ว่ามันมีสัญลักษณ์อยู่ แล้วข้างนอกอ่ะ เอ้ย ข้างนอกไปได้แล้วทุกคนนี่ไง ขยับก่อน จอ เครื่อง เครื่อง iPhone สั่น ทำดีทำดี game ทำดีอยู่นะ ไปได้ไหมครับ เฮ้ย อะไรอ่ะ First Aid สเปรย์ แสดงว่าเราอาจจะมีการเสียเลือด เราต้องใช้สเปรย์พ่นหรือเปล่า ไม่นะไม่ ไม่เอานะ เอาละ อืมทำไมมืดจังอะไรอะ ต้องหาอะไรมาตัด ไฟ อะ Find the break Find the way to break the chain จะลุกไหมเนี่ย ไม่ลุกนะ ไม่เอานะ อันนี้มีอะไรไหมอะ เปิดประตู มันต้องมีแน่เลยประตูแบบนี้ ใช่ไหม นั่นไงว่าแล้ว อืมทำไมต้อง มาจำสเกแบบนี้ จะเดินออกมาก็เดินมาเลยสิ เออ เรียบร้อย แหม มีอะไรอีก ดี เค ดี เค เอ็ม เหรอ เฮ้ย เรามีมีดเหรอเนี่ย เอ้า ใช้มีดได้ก็ไม่บอก แต่มันต้อง มันต้องตั้งค่ายังไง <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องทำยังไงนะ ดี เค นะทุกคนนะ เอ่อ enter password ดี เค เอ็ม อ่า โอเค อ๋อ มันบอกทางซ้ายมือเนาะ <laughs> เราก็บางทีไม่ได้อ่านไง แสดงว่าไอ อ๋อ มันต้องทำไปทีละอย่าง เฮ้ยแต่ผมชอบเกมแบบนี้นะ สไตล์แบบนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวไปทำไปเล่นบนคอมมั่งดีกว่าเนาะ หาเกมหาอีมูมาเล่นครับ แต่จะเล่นไหวหรือเปล่าต้อง ต้องครับ ได้ได้ได้ปะ ไหนว่า ไม่มี zombie โผล่นะ ไม่เอานะ อะไรวะตรงนี้ อ๋อ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันนะครับ เอาตรงนี้ก่อน นี่ อึ๊บ อืม เป็นสปอตอ๋อ นี่ อืม เหมือนเลยอะเหมือนเกม เหมือนเกมนั่นผสมกันเลยอะ Zombie Defense อะ ที่ผมเคยเล่นแต่เล่นไม่จบ <laughs> ลบไปอีกแล้ว ผมไม่ค่อยมีเวลาเล่นนะ เล่นเกมนี้ก่อน หลบมาลุงลุงหลบมาก่อนเอาแล้ววางยังไงอะกดวางยังไงมันวางไม่ได้อะเนี่ย มันต้องวางจุดไหนอ่ะอ่ะอ๋อนี่ Care Redfield Care Redfield ต้องแดกนะครับ ต้องลาก อ๋อเรียบร้อยจัดการได้เฮ้ยผมต้องฝึกกันนี้แล้วล่ะ ฝึกลาก อาวุธหนึ่งนะ มาวินนี่ผมต้องยังไง ต้องกดวางตรงจุดแดงและจุดเขียว น่าจะจุดเขียวมากกว่ามั้ง โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าว่ากันใหม่ครับ เป็นเกมที่น่าเล่นเหมือนกันนะ แต่จะเล่นได้กี่ อี พี ไม่รู้ ต้องดูก่อนว่ามีคนอยากดูไหม เรียบร้อยนะครับ ช่วยได้แล้ว กลับมาที่สนเช่นเคยครับ Player Care Redfield What to Little Risky อ่า I'm Kate Kate Anderson ครับ อืม ปล่อยเขาคุยกันไปนะ Official Notebook ต้องไปหาอะไรอีกแล้วเนี่ย Look the parts of notebook อืม Passage is that ตามหากุญแจอะไรสักอย่างเนี่ย ชั้นใต้ดินเหรอ หรือไง กุญแจทางเดินเหรอ อ่ะ โอเค ทุกคนก็เดี๋ยวคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนละกันนะครับ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันใหม่